คือว่ามีน้องท่านหนึ่งน่ะเขาแชร์มาบอกนะคะ ว่าเขาสวดจักรพรรดิมา4 เดือน คือเดิมเนี่ยหนูจะอ่านตามที่น้องเขาพิมพ์เลยนะคะ น้องป่วยเป็นกระดูกติดเตียงค่ะ
ไม่ได้กระดูกมันติดเตียงได้ไง มันติดหนัง
เขาเขียนเขาบอกว่าน้องป่วยกระดูกติดเตียงอะค่ะเขาบอกอย่างนี้
โอ้มีนะกระดูกติดเตียง
ติดเตียง <laughs> ติดเตียงมา4 เดือนกว่าเข้ามาสวดมนต์น้องดีขึ้นเยอะค่ะหมอทั้งหมอและพี่น้องคนรอบข้างยังบอกน้องว่าน้องจะต้อง เสียชีวิตแน่นอน น้องผอมอะไรหนังติดกระดูกค่าเลือดตกผ่าไม่ได้หมอกลัวติดเชื้อในกระแสเลือด ให้ยาอย่างเดียวตอนให้ทานยามันทรมานมากพี่ตอนยาออกฤทธิ์ แล้วยายสงสารบอกว่าให้สวดมนต์ไหมก็แนะนำให้ไปสวดมนต์ให้ติดตามใน TikTok ตามหนูเนี่ยนะคะ แล้วก็สวด นะคะตอนนี้น้องดีขึ้นมากเดินได้แต่ยังไม่เต็มร้อยอยากขอบคุณพี่ที่เป็นสะพานบุญนำพาผู้คนสวดมนต์หนูไม่รู้จะพูดค่ะแล้วก็บอกว่าขอให้หนูแชร์ให้ทุกๆคนฟังเพราะว่าการสวดมนต์ทำให้เขารอดชีวิตได้อะค่ะ
สาธุ ไม่ใช่เขาคนเดียวหรอกรอดมาเยอะแยะ
สาธุ
ถ้าตั้งใจสวด
เป็นเพราะอะไรถึงรอดได้คะหลวงตา
กรรมในอดีตเขา ไม่ยาว แต่มันยาวแต่มันเป็นหนักเพราะยา
อ๋อ
ยาเนี่ยไม่ใช่ว่ากินแล้วจะหายนะ ยามันไม่ใช่รักษาได้ทุกโรคนะ กินส่วนหนึ่งเข้าไปรักษาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็พังอะ แต่กรรมเขาอะ มีสั้น มันไม่ยาว ทีนี้สวดจักรพรรดิเข้าไปเนี่ย ทำไมถึงหายล่ะ สงสัยไหม
สงสัยค่ะหลวงตา
<laughs> ก็สงสัยอะไรล่ะจิตเราควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่หรือเปล่า
เอาอะไรไปรักษา
ตั้งแต่หัวจดท้ายเนี่ย จิตเราเนี่ยควบคุมอยู่เราอะไรมา
คุมค่ะ แล้ว
จักรพรรดิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็ปรับธาตุไง
คือพอเราจดจ่ออยู่กับการสวด
ใช่
จักรพรรดิก็มา
ใช่
พอมาปุ๊บเขาก็ลืมไปว่าเขาป่วย อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ถูก มันก็ไปปรับธาตุเขาปรับกรรมนั่นแหละ กรรมหนัก ก็เบากรรมเบาก็หายอะ มีแย่ๆที่ตั้งใจสวดอะ
ก็เลยทำให้หายได้หลวงตาก็
ถ้าสวดไปบ่อยๆล่ะ สวดทุกวันน่ะ วันหนึ่ง
รวยเลยค่ะหลวงตา
เอาตามเวลาน่ะ เราสวดกี่เวลาเนี่ย7 เวลาใช่ไหม7 ชั่วโมงใช่ไหม
6 โมง 6 โมง 10 โมงบ่ายโมง บ่าย 3:30 6 โมงแล้วก็ 2 ทุ่ม 6 เวลาค่ะ
6 เวลานี่น้อยไปนะน่ะเพราะวันหนึ่ง24 ชั่วโมง เราบันทึกจักรพรรดิแค่7 ชั่วโมง ไก่ที่เหลือไปบันทึกอะไรอ่ะ น้อยนะเนี่ย ถ้าคนอยากสวดจักรพรรดิแล้วได้ผลนะ ต้องบันทึกบ่อยๆบันทึกบ่อยๆมันก็เป็นสายใยกรรมไง สายใยแห่งจักรพรรดิอะ อาทิตย์หนึ่งแค่อาทิตย์เนี่ยถ้าสวดจริงๆนะ เอามาเป็นประโยชน์ได้แล้ว
การที่หลวงตาบอกว่าให้สวดมนต์แล้วก็ทิ้งโทรศัพท์ไปเลยนะ
ทิ้งที่
เพราะอะไรต้องทิ้งคะ
ถ้าทิ้งเราขึ้นมันก็เปลี่ยนไง ตอนสวดชั่วโมงเนี่ยสวดดีอะเพลินดีหรอกพอเลิกสวดกูก็ไปเล่น TikTok อะขึ้นเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ
มันก็เปลี่ยนนะ มันก็บันทึกอะไร อื่นอย่างอื่นเข้าไปอีกอะ แล้วไปเอามาเป็นประโยชน์ได้ไหมแต่เนี่ยขึ้นมันไม่ติดต่อ ยังไงก็เอามาเป็นประโยชน์ไม่ได้
หลวงตาคะหลวงตาเมตตาอธิบายคำว่าสายใยคนละคลื่นแล้วก็อารมณ์ดีทรงอารมณ์อะค่ะ
สายใยแห่งกรรม มันก็
สายใยแล้วคลื่นเดียวกันนะคะ
สายใยแห่งกรรมอ่ะทั้งดีหรือไม่ดีไง
คือสายใยกับคลื่นนี่ก็คือตัวเดียวกัน
อันเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
สายใยแห่งกรรมไม่ดีลองผัวเมียด่ากันดิ ขึ้นมาภายในไม่เกิน5 วิ
ทันที่เลยค่ะจำได้แต่วันแรก
นี่คือสายใย เนี่ยปัจจุบันมันดึงอดีตวูบมาเลย ที่บันทึกไว้ตั้งจำ ตั้งแต่เจอครั้งแรกกันแหละนั่นเป็นสายใย เราบันทึกกรรมตลอดเวลาทุกลมหายใจก็ออกไง แต่เราบันทึกอะไรล่ะ ถ้าเรานึกเนี่ยมันจะเป็นสายใยขึ้นมาเลย ถ้าเราสวดจักรพรรดิไปสัก5 ปี 10 ปี มีสายใยเยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะฮะในจักรพรรดิไม่มีอะไรไม่มี เอามารวยรวยเลยล่ะ แต่มันทำยากอะ ทำยากอะทำได้ไหม ทิ้งโทรศัพท์ไป มากินนอนสวดมนต์นะ ทำได้ไหมอยู่กับพุทธมนต์อยู่จากสายใยเนี่ยอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหารอยู่กับหลวงพ่ออยู่กับเนี่ยวนแถวเนี่ย เหมือนครูบาอาจารย์เช่นอยู่กับพุทโธแหละ ท่านก็ไม่เกิดแล้ว ถ้าเข้าถึงอ่ะ
หลวงตาคะถ้าไม่สวดมนต์แล้วอารมณ์ดีนี่บุญมาไหมคะ
มันก็ดีสำหรับดีอ่ะแต่มันดีแค่อารมณ์ตัวเอง
แล้วบุญเก่ามาไหมคะ
มันก็มาถ้ามันมีอ่ะ ถ้ามันไม่มีมันจะมาได้ยังไงเรา
หลวงตาคะแล้วถ้าเกิดว่าสวดด้วยอารมณ์ดีด้วยคือสายใยของบุญมา
ไม่รู้ว่าสวดมนต์เนี่ยบุญเราในอดีตมันมาหมดแหละ คลื่นของบุญมาหมดแหละ คลื่นของกรรมดีมาหมด คลื่นของกรรมไม่ดีก็อยู่อย่างเดิม ถ้าออกไปเล่น TikTok ไปอีกเอาขึ้นไม่ดีก็ไปอีกแล้วขึ้นเพลิดเพลินขึ้นนะมันต่อขึ้นมันต่อ
หลวงตาคะมนุษย์นี่เกิดกี่ครั้งแล้วคะ
จำไม่ได้ฮะ ไม่มีใครจำได้หรอก ตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยจะมาเป็นคนนะ เปลี่ยนว่าตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายอยู่เงี้ย
ก็คือวน ทำดีก็ได้เกิดดีหน่อยทำไม่ดีก็
คือไปตามกรรมอ่ะ เนี่ยท่านบอกให้ไปตามกรรม เองไปตามกรรมมานานยาวนานแล้วท่านบอก ปัจจุบันเนี่ยชาตินี้ให้ไปตามใจ นี่เราเกิดมาเป็นตามกรรม คือกูเกิดมาก็มารับเศษกรรมในอดีตไง เศษกรรมนั้นในอดีตทั้งดีและไม่ดีแล้วก็มาทำใหม่ทำใหม่ในตามสภาพสังคมที่เกิดน่ะเขามาทำอะไรกูก็ทำทำดีกูก็ทำทำไม่ดีกูไม่ทำ ตายแล้วไปไหนอ่ะ ก็ไปตามกรรม ตามอารมณ์สุดท้าย ที่มันควบคุมธาตุทั้งสี่ไม่ได้ อารมณ์ไหนล่ะถ้าไม่ฝึกอะ ในโลกวิญญาณมันลำบากนะวะ
โอ้ครับ
โลกวิญญาณลำบากนะไม่ใช่เหมือนโลกมนุษย์นะ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ ขอใครไม่ได้นะ ขอเขาให้ก็กินไม่ได้เพราะไม่ได้ทำไว้ในโลก โลกมันศูนย์กลาง ศูนย์กลางระหว่างภพทั้งสองฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดมันก็เลย ไม่ใช่น่ากลัว ตายเนี่ยลำบากกว่าเกิดนะบอกก่อน เหตุที่ตายเพราะเป็นโรค <laughs> เป็นของมีคม มีของเป็นพิษแก่ชราใช่ไหมล่ะ มันควบคุมไม่ได้จิตควบคุมไม่ได้มันต้อง ออกอะ ที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้
หลวงตาแล้ว
คือตายนี่ทนไม่ได้ มันต้องออกไปไหนล่ะถ้าไม่ฝึก โอ้ มันต้องฝึกดิ
หลวงตาคะแล้วกำหนดตายได้ไหมคะ
ได้ดิถ้าฝึกอะ เอาไว้สวยขนาดไหนก็ได้
ไม่หมายถึงว่า
แต่ชาติหน้านะ
ไม่อยากอยู่แล้วแต่ก็ไม่อยากฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยค่ะจะทำยังไงแบบอุ้ย80 90 100ดูแล้วก็ไม่ตายสักทีทำไงดีคะหลวงตา
<laughs> ถ้ามีกำลังก็ไปได้อยู่นะ กำลังใจไง
เพราะบางคนหนูเห็นอยู่104 ปีก็ยังอยู่นะคะแล้วก็แข็งแรงด้วย
อยู่ดิมันไม่ อยู่มันยังไงก็อยู่
แล้วถ้าหนูไม่อยากอยู่ถึง104 ปีหนูจะไปแล้วอย่างเงี้ย
ไม่อยากอยู่จะเป็นต้องอยู่เพราะทำตัวทำเองให้อยู่ไง
มันแข็งแรงเกินไปใช่ไหมคะหลวงตา
<laughs>
ก็คือโอ้นานแล้วไม่ไปสักที
ไม่รู้ยังไงก็ไปไม่เหลือหรอก
แต่เรากำหนดตายที่เรากำหนดได้ไหม
กำหนดได้ก็ เรากำหนดทิศทางในการเรียนในการ อาชีพเรายังได้เลย กำหนดตายยังเกิดไม่ได้ได้ยังไงเล่า
ว่าฉันจะหลับไปแล้วนะ
ฉันจะไปอีก2 วันฉันจะไปแล้วนะฉันก็ต้องไปดิ
อ๋อ กำหนดได้สาธุค่ะหลวงตาหนูก็เป็นห่วง
ฝึกที่ต้องฝึก
หนูเป็นห่วงหนูกลัวหนูไม่ตายสักทีอะค่ะหลวงตา
ตายยังไงก็ตาย
<laughs> หนูออกแนวแข็งแรงนะหลวงตา
ฝึกเตรียมตัวตายทนทนเอาหน่อย
หลวงตาคะมีท่านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปทำบุญแล้วเขาเห็นว่า ตอนที่ถวายข้าวพระใช่ไหมคะแล้วก็พระให้พรแล้วก็มีกรวดน้ำเนาะ เขาจะเห็นว่ามีวิญญาณเนี่ยมาเอาน้ำเนี่ยมาพรมตามเนื้อตามตัว ได้ไหมคะอย่างนั้น
ได้
คือเห็นได้ใช่ไหมคะหลวงตา
มันเป็นความรู้สึก การจะเห็นวิญญาณคือเห็นที่จิต ตาเห็นรูปจิตเห็นนามธรรมคือวิญญาณ กายกับใจ รูปกับนามเข้าใจไหม จะสัมผัสผีหรือคุยกับหลวงปู่เนี่ย เขาเรียกว่าโทรจิตในโลกวิญญาณมันไม่มีรูป เขาไม่ได้คุยอย่างนี้หรอกเขานึกเอาคือการโทรจิตไง ระหว่างวิญญาณวิญญาณระหว่างมนุษย์กับวิญญาณ
ก็อย่างที่หลวงตาบอกว่าให้ลูกหลานเนี่ยมองพระให้นึกว่าตัวเองเป็นพระ ก็ทำให้วิญญาณเนี่ยมารับบุญจาก
อันนี้
เพราะมันเป็นความรู้สึกว่าหนูเป็นสมมติหนูรู้สึกว่าหนูเป็นพระวิญญาณก็มารับบุญกับหนูได้สิคะอย่างนี้
เป็นจักรพรรดิดีกว่ามั่ง
ไม่เป็นพระคะหลวงตา
พลังมันมากกว่าพระอีก ถ้าเป็นพระเนี่ยคือหมายถึงไม่เกิดนะ ถ้าเป็นจักรพรรดิเนี่ยคือเกิดอยู่นะ
ถ้าเรากำหนดว่าฉันคือจักรพรรดิ
พลังงานก็จักรพรรดิก็มาที่เรา
แล้ววิธีการจะให้เป็นจักรพรรดิต้องทำยังไงคะหลวงตา
ก็สวดมนต์ไง <laughs> สวดจักรพรรดิเนี่ย
ส่วนจักรพรรดิปุ๊บนี่เป็นจักรพรรดิทันทีเลย
ทรงเครื่องเลยอ่ะ
ทรงเลยนะคะหลวงตา
จิตทรงเครื่องเลยอ่ะ
ไม่ต้องรอพระดิ้นใช่ไหมคะหลวงตา
อันนั้นมันเป็นความรู้พิเศษของเขามันดิ้นนะมันไม่ใช่ดิ้นทุกคนนะโอ้แต่ดิ้นทุกคนบวชทุกคนแล้วล่ะ แสดงว่าเข้าใจเรื่องนามธรรมจากรูปธรรมแล้ว พระเป็นรูป จิตสัมผัสนามธรรมพระท่านไม่ได้ดิ้นหรอก แต่ความรู้สึกเรา จิตเรา
จิตเรา
แต่พระหลวงปู่นี่ดิ้นข้างนอกข้างในด้วยนะ
ค่ะของหนูอะกรรม
เดินได้ด้วยนะ
ไม่ถึงนาทีของหนูก็ดิ้นแล้ว
สมัยที่หลวงตาฝึกอยู่ในกุฏิท่านมี3 คน หลวงตานั่งริม หนานเล็กแล้วก็สุภรัตน์ ตอนนี้มีชีวิตอยู่ ก็เอาผ้ามากำ มันก็มีไหพระเต็มเลยในกุฏิหลวงปู่ เหมือนมีหนูเข้าไปอยู่ใน <laughs> อยู่ในปิ๊บอยู่ในไหเนี่ยมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วก็ลืมตาแล้วก็ไปดูหนูมีไหมมันไม่มี ตั้ง3 รอบอะ รอบที่3หลวงปู่นี่อยู่ข้างนอกนะมันอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกแต่เราพระค่าดินได้ โห ถ้างั้นหลวงตาไม่บวชหรอก ไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านทำให้บวชจนได้แหละ ท่านมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ไปสำคัญอะไรท่านบอก มนุษย์ทุกคนเท่ากัน มันจะใหญ่มันจะเล็กมันจะรวยให้เท่ากัน คือตายเท่ากัน เกิดแล้วตายเท่ากันตายแล้วเอาอะไรไป
ไม่ได้เลย
ไม่ได้สักอย่าง
ค่ะ
ถ้าติดล่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
มันก็ติดเนี่ยติดทรัพย์อ่ะ
ตามนั้นเลย
บางคนก็ติดอยู่ในกระโปรงยังมีเลย อยู่ในรถก็มีอยู่ที่ที่ดินก็มีอยู่ที่บ้านก็มี สมัยที่หลวงตาฝึกนะท่านให้ฝึกเรื่องนี้โดยตรง ฝึกเรื่องการเกิดตายเนี่ย เพราะมัน ไม่ฝึกไม่ได้ท่านบอกเพราะเองต้องตาย <laughs> แล้วต้องเกิด
หลวงตาคะนี่ก็จึงเป็นที่มาว่าที่หลวงตาให้พวกเราสวดมนต์ เพราะว่าให้เราได้ฝึกว่าสวดมนต์แล้วเนี่ยเราจะเข้าใจเองว่ามันเกิดจาก
เอามาเป็นประโยชน์ สวดบ่อยๆมันเป็นสายใยไหม เข้าใจไหมมันทึกทุกครั้งทุกครั้งมันมีสายใยทุกครั้ง สักอาทิตย์หนึ่งเรามันมีสายมันเอาดึงมาเป็นประโยชน์ได้แล้ว เหมือนเราเรียนหนังสือเรียนอาชีพอะ อาชีพไหนก็ต้องเรียน เรียนแล้วก็ต้องมา ทำเพื่ออาชีพเพื่อการดำรงชีวิต
หลวงตาคะ
สวดมนต์ก็เหมือนกันก็ไม่ได้ไปสวดสุ่มสี่สุ่มห้า สวดแล้วไม่ได้สวดอะไรสวดไม่ดีแล้วไปสวดทำไม ใช่ไหมล่ะ
ใช่
สวดแล้วต้องหายจากโรคอย่างที่เห็นนั่นแหละ
คือการสวดมนต์เนี่ยดึงทุกอย่างมาเลย
ท่านไม่ได้เอาไปด้วยนะพระพุทธเจ้าในอดีตมีกี่องค์แล้วล่ะ
แล้วเราสวดมนต์วิญญาณได้ด้วยไหมคะหลวงตา
แล้ว ทำไมจะไม่ได้อ่ะ วิญญาณที่เป็นทุกข์อ่ะ ไม่สังเกตแล้วคนสวดบ่อยๆสวดปั๊บเนี่ยกลางคืนฝันอ่ะ ไม่เคยฝันเห็นญาติเลยทำไมมาฝันตอนกูสวดนี่แหละ เอาจริงๆนะเนี่ย ถ้างั้นกระจายบทนี้ทำไมเขาสวดเยอะแยะล่ะ
หลวงตาคะ
บางคนก็สวดได้บางคนก็สวดไม่ได้อ้าวยกมือมีอะไร
อันนี้ค่ะส่งมา
โน่นโน่นมีการหนึ่ง
อ๋อกราบนมัสการค่ะหลวงตาคำถามจากร้อยเอ็ดค่ะ ร้อยเอ็ด
เอาร้อยเอกกันสีชมพู
มี ใช่ค่ะ
ชมพูรักแท้ไง
มีคนเข้าไปสวดมนต์ด้วยเยอะค่ะคำถามส่วนมากมักจะถามว่า ทำยังไงถึงจะไม่หลับ
ลืมตาสวด
ก็ตอบแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ลืมตาสวดแล้วไม่ก็ยืนสวด
แต่ว่า ให้ยืนสวดเลยใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่แต่หลวงตานอนสวดนะฮะ
แล้วถ้าสมมุติว่าหลับไป สวดไปหลับซะเยอะ 80% จะได้บุญไหมคะ
ได้สิฮะ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้สิ
confirm นะคะ
ได้ 1,000,000% นะ
สาธุค่ะหลวงตา แล้ว ร้อยเอ็ดปลอดภัยไหมคะ
อีสานปลอดภัยทุกที่แหละ
จากภัยพิบัติ อ๋อสาธุค่ะ
ขออนุญาตหลวงตาครับ มีคนบอกว่าเวลาสวดจักรพรรดิขนจะลุกครับหลวงตา
อ้าวก็ถูกแล้วกำลังจักรพรรดิมาที่จิตมันก็ออกที่ธาตุเนี่ย เวลาเราเดินไปไหนเนี่ยทำไมขนลุกแสดงว่าเจอวิญญาณ วิญญาณมันสัมผัสด้วยจิต พลังงานที่สวดก็สัมผัสด้วยจิตแต่จิตเราควบคุมธาตุอยู่ มันจึงขนลุกไง
ครับ
โลกธาตุเนี่ย จักรพรรดิเนี่ย ยกเว้นข้างล่างไงเอง ไปถึงพรหมนู่น เพียงแต่เราสวดเรานึกไปถึงพรหมนะ จิตมันไวนะจิตมันไวกว่าขึ้นโทรศัพท์อีก ขึ้นโทรศัพท์ไปยุโรปเนี่ยใช้เวลา7 วินะเนี่ย จิตนึกถึงเลย ไวไหม เพราะนั้นผู้ที่ฝึกจิตเขาถึงได้ไปไกลเลยอะ ตัวเรานะจิตอะ ที่มันว่าใจเกิดอยู่นะเดี๋ยวเป็นหญิงเป็นชายเดี๋ยวนู่นนี่นั่นเนี่ยฝึกไว้นะเตรียมตัวเกิดเกิดตายตายไง จะได้ไม่สงสัยไง อย่างน้อยๆก็ แก่ช้าแหละไม่ต้องรีบแก่หรอก ไหนๆจะแก่อยู่แล้วก็แก่ช้าๆหน่อย
หลวงตาคะ หลวงตาว่า เราสามารถโทรจิตกับวิญญาณ
โทรจิตกับหลวงปู่ก่อนอันดับแรกเลย
เราสามารถโทรจิตกับคนด้วยกันได้ไหม
ได้ดิถ้าผ่านหลวงปู่ได้ผ่านวิญญาณได้ แค่เรานั่งอยู่นะถามเป็นคนข้างๆนะ ถามมันเลยถามในใจเลย สวดมนต์แล้วมึงจะไปไหนนึกในใจมันจะมีความรู้สึกว่าเราตอบเอง ใช่ไหมมันจะไปห้องน้ำ หรือจะไปกุฏิหรือจะไปกินกาแฟ พอสวดเสร็จก็ดูมันเนี่ยมันไปอย่างที่เรา ถามมันไหม
โทรจิต อย่างกำหนดโทรจิตถึงหลวงตาแล้วเห็นหลวงตามาแต่ว่าหลวงตาไม่ได้มา
เอาก็ถูกแล้วติดธุระ งานเยอะ งานเยอะ
คนที่นี่หลายคนเห็นหลวงตามาเดินเข้าประตูมาแต่ว่าหลวงตาไม่ได้มา
ถูก มาดิ มาทางจิตเนี่ยนึกไปไง
แปลว่าโทรจิตได้ผลที่ถึงหลวงตา
<laughs> มันเป็นจักรพรรดิ มันเป็นทิพย์ที่อำนาจ จิตมันเป็นทิพย์ แต่นี้เราจักรพรรดิอยู่กับเราเปอร์เซ็นต์มากเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้แหละเวลานึกไปไหนเนี่ยเขาจะเห็น เท่นะบอกก่อน
แต่ว่าหลวงตาก็คิดถึงเหมือนกันมา
คิดถึงทุกที่แหละ
สาธุคิดถึงทุกที่ หลวงตาครับ เวลาเราสวดมนต์แล้วนึกถึงคนที่ตายไปแล้วแต่ทีนี้เรา ร้องไห้ครับหลวงตาแสดงว่า คนที่ตายไปเป็นยังไงครับหรือยังไงครับ
<laughs> มันไม่ค่อยจะดี <laughs> มันไม่ค่อยอยู่ในภพภูมิที่ดีไง ภพภูมิที่ลำบากอะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่ได้นะ เราเป็นตัวช่วยในโลกวิญญาณนะฮะ เนี่ยจักรพรรดิเนี่ย เราเน้นเรื่องโลกวิญญาณนะเนี่ยเมื่อก่อนหลวงตาไม่ได้ ให้ใครสวดมนต์นะ ไปปรับวิญญาณไปคุยกับผีดีกว่าคนเนี่ยพูดยากนะฮะ ผมไม่รู้มีนามนะบอกมันมาสวดมนต์จะมาไหม มันก็จะถามว่าสวดเราได้อะไรหรือเปล่า <laughs> ยังไม่สวดเลย จะเอาแล้วไง แต่วิญญาณเนี่ยบอกไปมานะ มาหมดแหละ
หลวงตาครับ เวลาสวดมนต์นี่ก็เพลินเพลินอยู่แล้วครับแต่ว่าเวลาสวดเสร็จ ยังด่าลูกด่าหลานอยู่เลยครับ มันจะได้บุญไหมครับหลวงตา
มันคนละส่วน <laughs> คือเรายังไม่ ขึ้นยังไม่ปกติ ขึ้นมันทางโลกมันยังมีมากอยู่มีภาระอยู่ มันเป็นทุกคนน่ะ ถ้าจิตมันเบาได้เนี่ยอย่าว่าแต่ลูกหลานเลย เขาด่าก็ไม่ได้ยินหรอกครับ พอเราเตรียมตัวว่าจะต้องแก่นะ มันก็ค่อยๆอาการไม่ดีมันค่อยลดลง จะให้มันลดลงทีเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้ ก็ได้ ถ้าเราถึงขึ้นตรงโน้นแล้วเราจะไม่ด่า ถ้า <laughs> ในใจก็ไม่ด่านะฮะ มันก็จะเป็นธรรมสังเวช มันเป็นกรรมของเขาเองอะไรประมาณนี้ มันจะไปอีกคลื่นหนึ่งละ
ครับเขาถามมาว่า ในทางโลกเราต้องเจอกับเรื่องทุกข์ใจมากๆเราจะสวดมนต์ยังไงให้ชีวิตเราเบาและหายทุกข์ครับผม
บวชเนี่ย ยากนะฮะพูดถึงทางโลกในยุคนี้ฮะ ยุคนี้เป็นยุคแข่งขันวัตถุ ต่างคนต่างวิ่งไปหาวัตถุ <laughs> เวลาตายก็เปล่าประโยชน์อะไรไม่ได้ วิ่งวัตถุนะฮะยุคนี้ และยุคนี้เป็นยุคที่ไม่ มันกึ่งกึ่งกลางๆอ่ะมาจะว่าดีก็ไม่ใช่จะว่าเลวก็ไม่ใช่มันกลางๆมันเทาๆอะไรประมาณนั้น ผลของบุญ ผลของบาปเนี่ยมันจึงส่งผลช้า ผลของบุญ ก็ช้าถ้าไม่อยู่ในคลื่นของพลังงานที่มากเนี่ย สังเกตดูไหมฮะ ประมาณนี้มันกึ่งกึ่งกลางๆมันเหมาะแก่คนที่เขาสร้างบารมี เหมาะแก่ผู้ที่เป็นปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิหรือปัจเจกภูมิ เพราะมันเป็นอารมณ์ ทุกอย่าง แต่ถ้าเราไปเกิดในยุคพระศรีเนี่ยมันเป็น ผู้มีบุญทั้งหมดมันทำอะไรยาก แต่ถ้าในอนาคตใกล้ๆมันเป็นกาลิยุคนี่ก็ทำยากแล้วไม่ทำหลวงพ่อท่านว่าในยุคนี้ต้อง100 ปีเกิดทีโดยประมาณ เองต้องรีบรีบรีบสร้าง รีบทำ รีบตายรีบเกิดรีบทำรีบตายประมาณนี้ ได้สักหลายร้อยปีอยู่ มันก็จะทิ้งพลังงาน ที่ดีที่เราทำได้ ภพชาติโอกาสสถานที่เวลาท่านที่บายหลวงตาฟัง หลวงตาเลยหนีมาบวชไง ก็เลยวิ่ง100 คูณ 100เลย <laughs> ประมาณนี้แหละ